Hytarot สวัสดีค่ะ วันนี้ไฮจะมาทำนายสถานการณ์ การงานการเงินโชคลาภของชาวราศีสิงห์ประจำปักหลังเมษายนนะคะ สิบหกถึงสามสิบ เมษายน เป็นการทำนายโดยรวมไม่ได้เป็นการทำนายส่วนตัว อาจจะมีตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างก็เก็บรับแต่สิ่งดีๆแล้วกันนะคะ มาดูสถานการณ์แรกค่ะ สถานการณ์แรกเป็นสถานการณ์การงาน การงานของชาวราศีสิงห์ประจำปักแรกเมษายนจะเป็นอย่างไรบ้าง The Devil เจ็ดไม้เท้า ราชินีถือไม้เท้า The Hangman การงานค่ะ การงานของชาวราศีสิงห์ประจำปักหลังเมษายนนี้นะคะ คุณเองอาจจะมีอะไรบางอย่างอยู่ในใจนะคะ มีอะไรบางอย่างลึกๆที่มันซ่อนอยู่ในใจ มีปัญหาหรือมีอะไรกับใครที่ในเพื่อนร่วมงานนะคะ หรือว่าจะเป็นในบริเวณการทำงานปัญหาเรื่องงานต่างๆอะไรอย่างเงี้ย ที่เราเองยังรู้สึกค้างคาใจที่มันยังไม่สามารถที่จะหลุดพ้นได้เนาะ หายมองดูว่าช่วงนี้นะคะเออ คุณเองเนี่ยก็มีความพยายามที่จะทำอะไรบางอย่าง ให้ตัวเองรู้สึกหลุดออกมาจากจุดจุดนี้นะ หรือว่าใครที่กำลังทำงานผิดทำผิดผิดซ้ำๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ งานที่มันไม่ผ่านโปรเจกต์อะไรต่างๆเนี่ย ช่วงนี้มันยังคงติดติดขัดขัดอยู่เนาะ ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ อาจจะต้องมีการพยายามมากกว่าเดิมขึ้นมาหน่อยนึงเนาะ อาจจะต้องมองหานะคะ คนช่วย คนช่วยของคุณนะคะ เด่นๆเลยอาจจะเป็นคนที่มีความรู้มากกว่าคุณ หัวหน้างาน เพื่อนร่วมงาน ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ จะเป็นคนที่ช่วยเหลือคุณได้ในเรื่องของการทำงานเนาะ ใครที่กำลังทำงานอยู่ในองค์กรห้างร้านต่างๆเนาะ คุณเองอาจจะมีความรู้สึกว่ากำลังทำในสิ่งที่มันไม่ค่อยที่จะโอเค ทำเท่าไหร่ก็ไม่ผ่าน พยายามทำแล้วทำเล่า งานก็ยังไม่ค่อยที่จะประสบผลสำเร็จสักเท่าไหร่นะ ยังไม่ได้หลุดพ้นออกจากจุดจุดหนึ่งนะคะ รู้สึกว่าทำงานเหนื่อยหน่อยนะ งานเยอะ งานจี้ งานไม่ทัน แล้วก็บวกกับงานเก่าๆ ที่ยังไม่เสร็จ ช่วงนี้ก็มีความพยายามค่อนข้างมากพอสมควร อาจจะพยายามกว่าคนอื่นหน่อย อดทนหน่อยแล้วกันนะคะ ชาวราศีสิงห์ อย่างที่บอกไปเนาะ อาจจะต้องเข้าหากับคนที่ค่อนข้างที่จะมีความรู้ ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยลองถามเขาได้เลยนะคะ เขาจะให้ข้อเสนอให้ไอเดียของคุณใหม่ๆมากขึ้นเนาะ อย่างที่บอกไปนะคะ ช่วงนี้อาจจะยังหมกมุ่นกับเรื่องงานหนักพอสมควรนะ แล้วก็กำลังทำในสิ่งที่เราไม่ค่อยที่จะโอเคสักเท่าไหร่ด้วยสิ อดทนกันนิดนึงแล้วกันนะคะ ชาวราศีสิงห์สำหรับคนที่ทำงานในองค์กรต่างๆหรือใครที่กำลังทำเรื่องของการค้าขายธุรกิจส่วนตัวช่วงนี้อาจจะยังมืดมนหน่อยนะ ปัญหาต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น สินค้าเก่าๆที่มันยังไม่หลุดมันยังขายออกไม่หมดอะไรอย่างเงี้ยต้องใช้ต้องดึงสินค้าเก่าๆขึ้นมาขายหน่อยละกันเนาะต้องผลักมันออกไปนิดนึงนะคะหรือว่าถ้าคุณไม่สามารถที่จะหาทางออกได้จริงๆเนี่ยให้ลองนะคะลองหาไอเดียใหม่ๆลองหาข้อเสนอใหม่ๆลองเอาสินค้าเก่าๆมาโปรโมทมากขึ้นละกันนะพยายามดันมันออกไปนิดนึงละกันนะคะอันนี้ก็เป็นหลักของความจริงด้วยนะอาจจะทำหาแนวคิดใหม่ๆในสิ่งที่คนไม่ชอบแล้วคนจำเป็นต้องใช้ของของเราจริงๆเนี่ยพยายามดันออกไปนะเราจะต้องใช้ไอเดียในการที่คนไม่ต้องการอะลองคิดดูแล้วกันนะคะชาวราศีสิงห์คนไม่ต้องการในสินค้าของเราในชิ้นชิ้นนี้เลยนะก็ลองพยายามดันมันออกไปนะคะช่วงนี้อาจจะมีความรู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อรู้สึกเหนื่อยอยู่คนเดียวพยายามอยู่คนเดียวนิดนึงแล้วกันนะคะช่วงนี้เหนื่อยแล้วมันยังรู้สึกว่ามันยังไม่หลุดพ้นสักทีนะให้มองดูว่าช่วงนี้เหนื่อยมากๆนะชาวราศีสิงห์ถามว่าหลุดพ้นไหมมันก็ อืม มันก็แก้ปัญหาออกไปได้นั่นแหละแต่มันก็ยังไม่ได้หลุดไม่ได้พ้นออกไปจากจุดจุดหนึ่งสักเท่าไหร่นะคะเออสู้ๆกันต่อไปนะคะช่วงนี้อาจจะแบกรับภาระที่มันไม่จำเป็นไว้ค่อนข้างมากเลยก็ว่าได้นะมาดูเรื่องของการเงินค่ะการเงินเป็นไงบ้างหกไม้เท้า High Priestess The Hermit Page of Cup การเงินช่วงนี้นะคะไฮมองดูว่าคุณเองก็อาจจะมีรายได้ใหม่ๆเข้ามา รายได้ที่สองนะคะ รายได้จากการทำธุรกิจเสริมหรืออะไรต่างๆเข้ามาเนาะ อาจจะมองเห็นแล้วแหละว่ารายได้ที่เรากำลังทำอยู่เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรือว่าอะไรหลักๆที่เราเคยได้มาเนี่ย มันค่อนข้างที่จะหยุดนิ่ง มันค่อนข้างที่จะล่าช้า มันค่อนข้างที่จะไม่สมเหตุสมผลกับการที่เราจะได้รับสักเท่าไหร่เรื่องของรายได้นะคะ เริ่มมีความ เริ่มมีเซนส์แล้วแหละว่าเนี่ยเดือนนี้เราต้องไม่พอใช้แน่ๆเลยเนาะ แต่ถามว่ามันผ่านไปได้ด้วยดีไหม รายได้มันก็มาได้เรื่อยๆนะคะ รายได้เด่นๆอาจจะมาจากรายได้หลักรายได้ที่สองซะมากกว่านะ รายได้หลักอาจจะยังดูนิ่งๆอยู่นะคะ ไฮมองดูว่าตัวคุณเองอ่ะก็มีมีเข้ามาเรื่อยๆนะ ไม่ได้น่าเกลียด ไม่ได้ถึงกับว่าขาดแคลนเรื่องของรายได้ เงินได้เข้ามาทีละนิดทีละหน่อย แต่มีเงินเข้ามาช่วงนี้ใช้เยอะเก็บเงินไม่อยู่นะคะ เรื่องของการเงินค่อนข้างนิ่งๆ แบบไม่ได้หวือหวาเหมือนก่อนที่ผ่านๆมา แล้วบวกกับเราต้องใช้เงินเยอะ จริงๆเหมือนกับว่าช่วงนี้เราจะใช้เงินน้อยนะ แต่จริงๆไม่ใช่เลย ลองกลับมาทบทวนรายรับรายจ่ายดูดีๆแล้วกันนะคะ หายมองดูว่าคุณค่อนข้างใช้จ่ายไปค่อนข้างเยอะนะ ชาวราศีสิงห์กับรายได้ที่มันเข้ามาเข้ามาค่อนข้างทีละนิดทีละนิดทีละนิด อาจจะแก้ด้วยการปล่อยปลาหรือการที่เรา บริจาค บริจาคปลาอะไรอย่างเงี้ย เรามีปลาเล็กๆน้อยๆนะคะ ทำปลาเกี่ยวกับอะไรปลาปลาอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ลองบริจาคดูจะได้เก็บเงินอยู่เนาะ ช่วงนี้ นะคะ ก็ลองทบทวนดูดีๆนะ รายจ่ายช่วงนี้ดูเหมือนมันจะได้มาเรื่อยๆ ดูเหมือนจะเก็บเงินอยู่ แต่จริงๆเก็บเงินไม่อยู่เลยนะคะ ชาวราศีสิงห์ช่วงนี้ เออ ระวังหมดเงินไปกับเรื่องที่ไม่จำเป็นนิดนึงนะ หมดเงินไปกับเรื่องไร้สาระ หมดเงินไปกับเรื่องสวยๆงามๆนะ เหมือนเราจะเก็บเงินอยู่นะ เออ ช่วงนี้เหมือนเราจะวางแผนการเงิน เหมือนเราจะนิ่งๆเรื่องของการเงิน เหมือนมีสติมากนะ แต่จริงๆไม่ใช่เลยนะคะ ก็ลองทบทวนการใช้จ่ายดูดีๆละกันนะ อีกรอบหนึ่งนะคะ หรือว่าใครอยากจะแก้เคล็ดลับ แก้เคล็ดด้วยการให้มันเก็บเงินอยู่จริงๆอย่างเงี้ย ก็ลองปล่อยปลาหรือว่าลองทำบุญอะไรก็ได้เกี่ยวกับสัตว์น้ำ หรืออาจจะมีปลาแล้วแบ่งปันเพื่อนบ้านให้ทานอะไรเงี้ย ก็เป็นการทำทานแล้วกันเนาะ ไม่ต้องไปซื้อปลา ไม่ต้องไปเหมาปลาจากตลาดอะไรมาให้มันเสียเงินนะคะ เอ่อ บริจาคในสิ่งที่เรามีอยู่ หรือว่าเราไม่ทานปลาในวันพระอะไรเงี้ยก็โอเคนะ สำหรับชาวราศีสิงห์ มาดูโชคลาภกันบ้างดีกว่าค่ะ โชคลาภเป็นอย่างไรบ้าง สามเหรียญ เจ็ดดาบ Hierophant Knight of Swords โชคลาภนะคะ ดูเหมือนกับว่ามันอึดอั้นตันใจมาเหลือเกิน มีความมั่นอกมั่นใจมากนะคะ ได้เลขเด็ด ได้เลขดังมาด้วย เลยก็ว่าได้เนาะ เออ อาจจะมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายต่างๆที่เราไปขอมานะคะ ระวังนิดนึงแล้วกันนะ ถือว่าโชคลาภก็ไม่ได้ ไม่ได้น่าเกลียด ถือว่ามีนะ โชคลาภนะคะ อย่างเด่นๆออกจะอาจจะมาจากเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เรื่องของความลับต่างๆนะคะ ที่มันไม่สามารถมองเห็นได้ แต่ระวังในเรื่องของการขาดสติในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนิดนึงนะ ช่วงนี้ดูเหมือนค่อนข้างมีความมั่นใจมากพอสมควรนะคะ มั่นใจมากๆพอสมควร ถามว่ามีไหมมีนะ มี แต่มีไม่ได้เยอะ มีไม่ถึงกับโดดเด่นมาก เพราะว่าไพ่ใบนี้มาใบสุดท้ายเลย ระวังเรื่องของการขาดสติในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนิดนึงนะคะ ชาวราศีสิงห์ทั้งหลาย อืม ก็ใจเย็นๆแล้วกันนะคะ ในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภอย่างที่บอกไปเนาะ โชคลาภของคุณอาจจะมาจากในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เรื่องของความลับ เรื่องของสิ่งที่ไม่น่ามองเห็น อะไรประมาณนี้ก็มีโอกาสนะ ในเรื่องของโชค ในเรื่องของลาภนะคะ บอกอีกครั้งหนึ่งแล้วกันว่ามีโชคมีลาภนะคะ มีโชคมีลาภมาจากสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ระวังในเรื่องของการขาดสติในการเสี่ยงนิดนึงแล้วกันเนาะ พอโชคลาภมันก็มีแหละ แต่มันไม่ได้โดดเด่นมากมายนัก ก็ตั้งสติในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนิดนึงนะคะ เออ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะ ชาวราศีสิงห์ ถ้าชอบในการอ่านไพ่ในการทำนายของไฮก็กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้ด้วยละกันนะคะ หรือถ้าต้องการดูดวงส่วนตัวไฮจะแปะลิงก์ ไลน์ Facebook Instagram ไว้ด้านล่างเนาะ เป็นการทำนายแบบส่วนตัวนะคะ เพราะการทำนายส่วนตัวเนี่ยจะมีความละเอียดและแม่นยำมากกว่า สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ ชาวราศีสิงห์ ขอบคุณค่ะ